คุณอาจเคยเห็นไฮยีน่าในหนัง ในฐานะสัตว์ตัวร้าย น่าขนลุก และเสียงหัวเราะน่ากลัว แต่เบื้องหลังเสียงหัวเราะนั้นมีชีวิตที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ ไฮยีน่าเป็นสัตว์กินเนื้อที่อาศัยอยู่ในทุ่งหญ้าสวรรณา หลายคนคิดว่ามันเป็นเพียงนักกินซาก แต่จริงๆ แล้วไฮยีน่าเป็นนักล่าที่ฉลาดและแข็งแกร่ง โดยเฉพาะไฮยีน่าลายจุด ซึ่งสามารถล่าควายป่าหรือวิลเดอบีสได้ทั้งตัว ไฮยีน่ามีแรงกัดที่รุนแรงที่สุดชนิดหนึ่งในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มันสามารถกัดกระดูกแหลกเป็นผงได้ กระเพาะอาหารยังย่อยกระดูกและหนังสัตว์ได้สบาย ที่น่าทึ่งยิ่งกว่าคือ สังคมของไฮยีน่ามีโครงสร้างเป็นลำดับชั้น ตัวเมียเป็นจ่าฝูง มีอำนาจเหนือกว่าตัวผู้ ลูกหลานของจ่าฝูงจะได้รับอาหารก่อน และตัวผู้จะกินทีหลัง ไฮยีน่าไม่ได้หัวเราะเพราะขำ แต่เสียงคล้ายหัวเราะนั้นเป็นการสื่อสาร บอกสถานะ ความเครียด หรือส่งสัญญาณให้ฝูงรับรู้ แม้หน้าตาจะไม่น่ารักในสายตาหลายคน แต่ไฮยีน่าคือสัตว์นักปรับตัวที่แข็งแกร่งและซับซ้อน อีกหนึ่งตัวอย่างของชีวิตในธรรมชาติที่ไม่ควรมองข้าม ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และเจอกันใน WildScope ตอนต่อไปครับ